สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหรคลายทุกข์ทางช่องไทยวาไรตี้ หกสิบเก้า วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ผู้รู้ครับ อาจารย์เก๋ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อยู่ในวงการหมอดูมามากกว่า สิบห้า ปี
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราให้อาจารย์เก๋แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ ชื่ออาจารย์เก๋ๆนะคะ แม่หมอสายเสกค่ะ แล้วก็เป็นคนระยองโดยกำเนิดนะคะ ทำหน้าที่ในการดูดวงด้านกราฟชีวิตนะคะ แล้วก็ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล แล้วก็ศาสตร์ต่างๆค่ะ เป็นเวลามา สิบห้า ปีแล้วค่ะ มีลูกดวงประมาณ สองพัน คนค่ะ
สำหรับใครที่รอดวง สิบสอง ราศีนะครับวัน
ราศีตุล โอ้ยตื่นเต้น เพราะราศีตัวเอง
เอาจริงเหรอ
<laughs> ใช่
นี่ก็ราศีตุลนะอาจารย์
อ๋อเหรอ
นี่เราแก๊งเดียวกัน
ไพ่ไม่ดีเปลี่ยนใหม่ <laughs> อ่ะ
<laughs> ขอสับให้ใหม่นะครับ คุณผู้ชม
ชาวราศีตุลนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยเป็น เป็นภาพเด็กอยู่ในฝ่ามือไร้วิญญาณอันนี้เรียกว่าถ้าสำหรับอาจารย์
ครับ อ๋อ
อาจารย์เรียกว่าช่วงนี้คืออ่อนแรงว่าทำงานเยอะไป
ครับ
อาจจะแบบงานเยอะนะ และอย่างที่บอกไว้อะ คุณบัมบอกว่าอะไร
อ่า
ก็ยังเคลียร์งานไม่เสร็จใช่ไหมดินผ้าของหมดที่เราคุยกัน
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าของช่วงนี้ชาวตุลก็คืองานเยอะค่ะ งานเยอะจนอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพ
อื ม
พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ
ครับ
อย่างนี้อย่างภาพนี้คือแบบเหมือนเขานอนแบบหมดแรง คืออยากนอนมาก อยากพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ใช่เลยครับ
สังเกตเราสองคนตาก็จะเป็นแพนด้านิดหน่อย
ครับ
<laughs> ประมาณนี้
<laughs> เมื่อเช้านี้นี่ ถ้าไม่มีนาฬิกาปลุกนี่น่าจะบ่ายนะ
<laughs> ค่ะ ก็เป็นช่วงงานที่เยอะมากนะคะคือบางทีอยากให้ชาวตุลนะคะ
<laughs> ครับ
ลอง ลองเลือกดูว่า เอ้ย งานไหนที่เราพอจะไปได้ ถ้างานไหนเราไม่ไหวอาจจะต้องพักก่อน
อืมครับผม
อย่างนี้ แต่เรื่องว่างานเยอะ งานเยอะจนรู้สึกแบบอาจจะโอเวอร์โหลดร่างกายแล้ว
เหนื่อยนิดนึงนะครั่บผม
ใช ค่ะ
ในเรื่องของการเงินครับ
การเงินของชาวตุลค่ะ โอ้ รถไฟฟ้าเลย ช่วงนี้เรียกว่าเงินเข้ามาแบบทุกทิศทุกทางค่ะ
อ๋อ ครับ
รวดเร็วด้วยนะ รับงานปุ๊บก็ได้เงินปั๊บ เพราะฉะนั้นเวลาไปรับงานที่ไหนคือเรียกว่าได้เงินเร็วค่ะ
อื ม
ได้เงินเร็วแล้วก็มารัวๆ
ครับ
นั้นการเงินของชาวตุลนี่ถือว่าปังค่ะ
อาค่อยยังชื่นใจหน่อย <laughs> ครับผม
<laughs>
การเงินดีแล้วความรักล่ะ
ความรักของชาวตุลอ่า ได้ไพ่ปองดองนะคะ ความรักของชาวตุลค่ะ ถึงแม้คุณกับเขาอาจจะอยู่คนละพื้นที่ ทำไมอาจารย์ทายว่าคนละพื้นที่
ครับ
แมวกับหนูเนาะ บางทีก็อาจจะแบบคนละสัญชาติ หรือเกิดคนภูมิลำเนา
อืม ครับผม
คนหนึ่งเป็นคนภาคเหนือ อีกคนอาจจะเป็นคนภาคกลางแล้วมาเจอกันที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
อา
นะ เขาว่ารักใคร่กันดีค่ะ ต่อให้อยู่ไกลกันก็ยังสนิทสนมกลมเกลียวกันดี เพราะนั้นเรียกว่าความรักดีแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็เรียกว่ามีเพื่อนเยอะ
ครับ อืม ครับ
มีเพื่อนเยอะอยู่ในช่วงแบบคุยไปทั่ว
อา
แหม มีเสน่ห์อยู่นะคะ
ครับผม
อาจจะยังไม่เลือกใคร อ่าถ้าเป็นคนโสดยังไม่เลือกใคร
ครับ
แต่ถ้าคุณมีคู่เรียกว่ารักกันดี อยู่ไกลกันแค่ไหนก็ยังใส่ใจกัน
อา ความรักยังดีอยู่นะครับ
ค่ะ
สุขภาพครับ
สุขภาพของชาวตุลค่ะ ได้ไพ่พระพุทธรูปนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ เขาบอกว่าสุขภาพของชาวตุลก็คือเหมือนกับว่าจะได้ผลบุญมาให้ผล
อ๋อ
เพราะนั้น บางทีทำงานมากอาจจะแบบถึงขนาดล้มหนอนมอนเสือ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าเหมือนมีบุญเก่ามาให้ผลว่าเออเธอยังไปต่อได้ลุกได้ยังขยันได้ยังทำต่อได้
ครับ ครับ ยังไม่ขิดนะครับ
นะ ยังไม่คิดยังไม่คิด
<laughs>
ไม่คิดค่ะนะคะใช่
ครับผม ถัดมาครับรอคอยมากเลยครับโชคลาภ
โชคลาภของชาวตุลโอ้นี่ได้อำนาจเงินนะคะ จะซื้อหลายเลขค่ะ
ครับ
ซื้อหลายเลขมีเลขเยอะเหลือเกิน เริ่มคิดไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เริ่มคิดไม่ไม่ถูกว่าเราจะเอาเลขไหนดีนะคะ
<laughs>
ชาวตุล
ครับ
อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์คิดว่าถ้าเราคิดมากเราก็กลัวเสียดายด้วยถ้าเกิดเราทุ่มทุนซื้อเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นชาวตุลนะคะ ให้เอาเงินไปเหมาะกับการลงทุนกิจการมากกว่า
อื
อ่า ถ้าใบนี้อาจารย์จะมองว่าเขายังไม่มีลาภ
ม ครับผม
นะใช่
อ่ะไม่เป็นไรของมันชอบอ่ะใครจะไปขัดได้มีเลขครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> มีเลขมงคลของอาจารย์อถานะครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์แปดสอง นะครับ เก้าศูนย์แปดสอง สำหรับชาวราศีตุลที่อยากเสี่ยงอดใจไม่ไหวอ่ะทำไงเลขนี้เลยแคปหน้าจอถ่ายรูปไว้นะครับหรือจดไว้เลยเผื่อคุณจะมีโชคมีลาภ
ค่ะ ใช่ เข้าใจค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขนี้ก็มีผลนะอาจารย์เนาะ
ใช่เลย
ครับราศีพิจิกครับผมชาวแมงป่องในเรื่องของการงานว่าชาวแมงป่องนี่จะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชาวพิจิกนะคะ ไพ่ธรรมศิลป์บอกว่าอ่าเรื่องการงานเหมือนลูกไก่ในกำมือ คือตอนนี้อาจจะแบบถ้าเป็นพนักงานบริษัทอาจจะรู้สึกว่าอยากออก
อื ม ครับ
รู้สึกอึดอัดใจเหมือนทำงานแล้วไม่ค่อยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบโดนบีบบังคับอะให้ทำ
อ๋อ ครับ
เช่น บีบบังคับที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย คือเขาไม่ได้คิดจะอยากลาออกนะ แต่หมายถึงว่าอาจจะเบื่องาน
ครับ
รู้สึกว่าทำไมเจ้านายไม่ฟังเขาเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดี
อืม
อันเนี้ย
ครับ
ชาวพิจิกอาจจะโดนอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ
ครับ
ส่วนถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหคู่แข่งอ่ะฉันแบบมาแรงแซงทางโค้งมากเลยตรงนี้ให้ประคองกำลังใจตัวเองไว้ก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อสู้ๆนะครับการเงินครับ
การเงินของชาวพิจิกค่ะ โอ้กงกรรมกงเกวียนเลยก็คือว่าถ้าเกิดที่ผ่านมานะคะ คุณยังมีระบบการเคลียร์หนี้สินยังไม่ดีพอนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกเป็นเรื่องของพลังงานในด้านนกาทีฟก็คือเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินแน่นอนนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีไฟเผาผลาญลนเนี่ยโดนจี้โดนตามทวงถามเรื่องเงินเรื่องทองอยู่
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าชาวพิจิกอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ การเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวนัก
อืม
มีเงินอยู่ได้รายได้เข้ามา แต่ว่ามันจะหมดไปกับการชำระหนี้สินค่ะ
ครับผมก็บริหารเงินดีๆนะครับความรักครับ
อ่า ความรักของชาวพิจิกค่ะ <laughs> รู้สึกเห็นใจชาวพิจิกมากเลยอะ
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นการทายแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะทุกคนเพราะนั้นอย่าไปคิดมากนะอันนี้นะคะก็คือเป็นช่วงเขาบอกว่าไพ่ใบนี้ค่ะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงานั่นหมายความว่าถ้าเป็นคนโสดอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ
ครับ อ๋อ
หรือคนที่เราแอบปิ๊งแอบชอบยังไม่ถูกใจเรายังไม่ปลื้มเราส่วนถ้าเกิดเป็นคนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ห่างไกลกัน
ครับ ครับ
นะคือคุยกันแล้วไม่ค่อยถูกคอไม่ค่อยเข้าหูเพราะนั้นให้คุยกันน้อยๆค่ะอาจจะแบบส่งเป็นข้อความแทนจะได้ดูซอฟต์ลง
อ๋อ ครับ อ่า ส่งสติกเกอร์ไปแทน
อ่า ใช่สติกเกอร์มุ้งมิ้งหน่อยตะมุตะมิแต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าชาวพิจิกจะขี้รำคาญนิดนึง
<laughs> ครับผม อ่า ครับ ถัดมาครับ สุขภาพครับ
สุขภาพของชาวพิจิกนะคะอ่ะแบตหมด ชาวพิจิกก็เป็นอะไรที่อาจารย์จะเป็นห่วงหน่อยนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะพักผ่อนน้อยยังไม่พอก็เป็นเรื่องของการที่อาจจะแบบไม่ค่อยมีกระจิกกระใจ
ครับ อ่า
นะเหมือนเขาจะค่อนข้างมีเรื่อง hurt hurt ในใจเยอะอาจจะตั้งแต่เรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยต้องเคลียร์เรื่องหนี้สินต้องคิดเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้แบตหมดเนี่ยอาจารย์แนะนำนะคะให้ทำบุญแก้เคล็ดโดยการที่ไปจุดประทีป
เรื่องกังวลเยอะ อื ม ครับ
น้ำมันตะเกียงอะค่ะอ่าใช่ถ้าไปที่วัดไทยก็น้ำมันตะเกียงไปศาลเจ้าก็จุดเทียนอะเทียนสีแดงนะคะให้พลังงานดีๆกับตัวเองบอกว่าขอให้ไฟประทีปนี้นะคะลุกโชนขึ้นมาเหมือนให้ลูกมีกำลังใจมีพลังงานดีๆนะคะให้สู้ต่อไปได้ประสบความสำเร็จค่ะ
น้ำมันตะเกียง อ่า ครับ อ่า สู้ๆนะครับ
ใช่ถวายไฟได้
ถัดมาครับ โชคลาภครับ
โชคลาภของชาวพิจิกค่ะ อ่าได้ไพ่ป้องกันนะคะก็ยัง ยังไม่ควรซื้อ
อืมยังไม่ควรซื้อไม่ควรเสี่ยง
เหมือนเลขอ่ะอาจจะโดนแบบล็อกอ่ะ
ครับ
นะโดนอั้น
อ๋อ
อ่าเลขโดนอั้นเลขที่อยากซื้อโดนอั้นจ่ายครึ่งเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะรอก่อน
อ๋อ เหมือนรูปมันแปลกๆเลยนะอาจารย์
<laughs> ไพ่ธรรมศิลป์ก็
<laughs> เหมือนพุดดิ้งไง
อาจารย์เขาจะแบบอ่าศิลปินนะคะอาจารย์ปณพัฒน์ก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ศิลป์แบบอาร์ตอาร์ตหน่อย
อ๋อครับผม <laughs> ครับ อ่ะ เรามีเลขมงคลของอาจารย์โอฐานะครับ มาฝากชาวพิจิเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เลข สามเจ็ดสี่หก ครับผม สามเจ็ดสี่หก ถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หรือจดไว้นะ ใครที่อดใจไม่ไหวก็ลองดูนะครับ มาครับ ราศีธนู
ราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูได้ไพ่ตาช่างนะคะเรื่องของการงานอาจารย์ขอเปิดขยายอีกนิดนึงอ่ากำลังเครียดเรื่องของการขยายกิจการค่ะเรามีความรู้สึกว่าเราต้องสั่นสินค้าเพิ่มแต่เงินมันไม่พออาจจะจ่ายให้เซลล์ไม่พอนะถ้าเกิดสำหรับเป็นเจ้าของกิจการอันนี้นะคะเขาบอกว่าให้รอเวลาอีกหน่อยเดี๋ยวสินค้าที่ลงไปมันจะเริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นช่วงประมาณสัก
ครับ อืม ครับ
ปลายเดือน
อ๋อ ช่วงนี้อาจชะลอตัว
เงินก็จะเริ่มกลับมา ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นชาว
ครับ
มนุษย์เงินเดือนเนาะถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าก็คือทำทำงานได้ตามรายได้ไม่มีอะไรได้พิเศษ
ครับ อืม ปกติเลย
ใช่ปกติเลย
ครับผม
แล้วถามว่าเรื่องการขึ้นขั้นขึ้นอะไรเงี้ยยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการเงินครับผม
ค่ะ การเงินของชาวธนูค่ะ การเงินนี้ได้ไพ่แห่งความรักนะคะ วันแห่งความรัก เป็นคนพูดคุยกัน อาจารย์ขอเปิดขยายเนาะ เพื่อให้แตกต่างจากราศีอื่นนิดนึงเขาบอกว่าในเรื่องของการเงินค่ะ
ครับ
ชาวธนูถ้าเกิดอยากได้เงินเนี่ย อาจจะต้องมีการเอ่ยปาก หยิบยืมขอคนที่รักหรือสนิทกัน เช่นขอคนในครอบครัว
ครับ อ๋อ
อ่าหรือขอยืมพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเพื่อนสนิท
ครับ
นะ มีการ มีการต้องขอหยิบยืมแน่นอนนะ ไพ่ขึ้นแบบนี้
<laughs> นี่ของชอบผมเลย
ใช่ นะคะ แล้วได้ด้วยนะ ประสบความสำเร็จนะแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่อยากจะกู้เงินธนาคาร
<laughs> ครับ
เรียกว่าได้
อ๋อ
อ่า เรียกว่าได้ผ่าน
ผ่านนะ ใครจะกู้นะ
เอ่ยปากแล้วดี แต่ว่าต้องพูดเพราะๆนะจ๊ะ
ครับ ครับผม
ชาวธนู
ถัดมาครับ ความรักครับ
ความรักค่ะ ความรักของชาวธนู หยุดไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเป็นโจ๊กนะคะ
อา
โจ๊กมันก็คือแบบมันยังจับเป็นก้อนไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นคนที่เข้ามาคุยกับเราเหมือนมาหยอดหยอดอะแล้วจากไป
อืม มาแบบพอให้ ให้ชื่นใจ
ยังคุยไม่นานใช่
ให้หายเหงา
เหมือนมา มาทำท่าทำท่าเหมือนจะขายขนมจีบ
ครับ ให้ความหวังเราอีกแล้ว
แล้วก็ไปอีกแล้วใช่ แล้วก็ผู้ชายก็ยัง
ครับ
เราก็ยังรู้จักผู้ชายไม่ดีพอด้วย
อ
นะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอาจารย์พูดรวมๆทั้งสองเพศเลย
ื ม ครับ
ค่ะ
ครับผม สุขภาพครับ
สุขภาพของชาวธนูค่ะ สุขภาพดีค่ะ เขาดูแลตัวเองดีมากเลยชาวธนูอ่ะ
อื ม
นะ ดูแลสุขภาพดีได้ไพ่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ
ครับ
ก็คือเป็นคนที่ว่าเขาเรียกว่าดูแลตัวเองอยู่เรื่อยๆ
อา
ดูแลตัวเองมาแต่ไหนแต่ไร นั่นคือที่ทำอยู่ดีอยู่แล้ว รักษาสุขภาพการกินอะไรเงี้ย
ครับ
ค่อนข้างมีสุขภาพแข็งแรง แต่ว่าความที่ในรูปเนี่ยเขาหลังค่อมหน่อยนะ แสดงว่าชาวธนูต้องระวังเรื่องกระดูกสันหลังนะคะ
อืม ครับ
ปวดหลังปวดเอว
ปวดหลังปวดเอว
ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายแหล่
ใช่อาจจะต้องซื้อแผ่นน่ะ แผ่นพวกแผ่นตาเสืออะไรเนี้ยมาแปะผ่อนคลายนะ หรือฉีดสเปรย์ค่ะคลายกล้ามเนื้อค่ะ
อืม ครับผม อา
จะช่วยบรรเทาได้ค่ะ
โชคลาภครับ
โชคลาภของชาวธนู โอ้ยิ่งรัดยิ่งเลื่อนนะคะ ก็คือยังไม่อยากให้ซื้อค่ะ อาจารย์คิดว่ายิ่งซื้อก็คือจะไม่ถูกมากกว่า
ครับ
เสียเงิน
อ๋อ ซื้อแล้วไม่ดีเนาะ
อืม ใช่ อย่าเพิ่งซื้อค่ะ
ครับ อ่า สายเสี่ยงโชคนะครับ ที่ <laughs> อดใจไม่ได้ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีเลขมาฝากเช่นกันนะครับ สำหรับชาวราศีธนู เก้าหนึ่งหกสอง ครับผม เก้าหนึ่งหกสอง สำหรับใครที่อยากนำไปเสี่ยงโชคนะครับ แคปหน้าจอถ่ายรูปไปมากันที่ราศีมังกร
ค่ะ การงานค่ะของราศีมังกร โอ้ได้ไพ่ค่ะ คู่รักมนต์ดำ
อื
อ่า
ม
งานที่ทำอยู่นะคะ มีการติดพันนะ โปรเจกต์ระยะยาว
ครับ
นะ ซึ่งถือว่าดีค่ะ ทำแล้วเจ้านายชอบแบบเห็นไพ่ใบนี้อย่าเพิ่งตกใจ
อา
แต่ว่าเจ้านายหลงรัก
ครับ
เจ้านายชอบเอ็นดูนะ ผลงานเรากำลังเป็นที่เฟื่องฟู มีชื่อเสียง
อา
ค่ะ
การงานดีนะครับ
การงานดีมาก ทั้งเจ้าของกิจการแล้วก็มนุษย์เงินเดือน
ครับผม การเงินครับผม
ค่ะ การเงินค่ะ การเงินชาวราศีมังกรนะคะ ได้รับความอุ้มชูค่ะไพ่ใบนี้ได้รับความเมตตาเอ็นดูนะเหมือนกับว่าการเงินดีมากค่ะ
อ
เรียกว่าลอยืลำเลยกำลังเขาเรียกว่าขาขึ้น
ม ขาขึ้นเลยนะ
อ่า ใช่แล้วลูกหลานให้ตังค์ด้วยนะ
อ๋อ
ใบเนี้ย
ครับผม
ลูกหลานให้ตังค์ลูกหลานรักเวลามาเยี่ยมมาหานี่ให้อั่งเปากัน
ว้าว ให้อั่งเปา
อ่าให้อั่งเปากันชาวราศีมังกรได้เงินนะ
ครับผม
ค่ะ
ความรักล่ะอาจารย์
ความรักของชาวราศีมังกรนะคะอ๋ออยู่ในช่วงไพ่ที่แบบค่อนข้างจะเหมือนเหมือนว่ารักๆเลิกเลิกรักแล้วก็กลับมาคบกันอีกยังตัดใจไม่ขาดนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเลิกลากันไป
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าคนที่คบกันอยู่ก็อาจจะเป็นช่วงอยู่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยหน่อย
ครับ
ถ้าคนโสดก็คือเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ควรที่จะมีคู่
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม สุขภาพครับ
สุขภาพของชาวราศีมังกรค่ะโอ้ได้ไพ่โมเมานะคะ <laughs> เป็นเรื่องกัญชาหรืออะไรอย่างเงี้ยใบใบกัญชาทีนี้ก็บอกว่าอันนี้ถ้าสุขภาพนะคะถ้าสุขภาพไม่ดีเขาบอกว่าให้ใช้อาหารเสริมเกี่ยวกับสมุนไพรถึงจะถูกืโฉลกกับเจ้าตัวนะคะ
<laughs> พลังใบ อ ม ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็คือให้เน้นกินผักค่ะ
ครับผมอา
อ่าอันนี้เสริมสุขภาพ
พลังใบครับผมกะหล่ำปลี
พลังใบ ค่ะ
<laughs> ครับ โชคลาภครับ
โชคลาภของชาวราศีมังกรค่ะนี่เลยได้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งใบนี้นะคะให้บ่งบอกว่าให้เรานะอาจจะต้องไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนะคะอาจจะเป็นพระแม่อุมา
อ๋อ ครับ
นะพระแม่กาลีอย่างเงี้ยค่ะท่านเป็นสายโชคลาภหรือพระแม่กวนอิมก็ได้แต่ว่าอันนี้ชอบแต่งตัว
อา ชอบแต่งตัว
นะจิตอาจารย์สัมผัสต่างกันและสำหรับราศีมังกรก็คือให้บนกับพระแม่อุมา
อ๋อ
หรือพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีก็ได้นะคะแล้วบนถวายจะถวายเครื่องสำอางให้หรือเป็นนางไม้
ครับผม อืม ครับผม
ถวายพวกเครื่องสำอางนะคะอ่า
ครับวันนี้มีเลขมงคลมาฝากนะครับ ห้าหกเจ็ดสี่ นะครับ ห้าหกเจ็ดสี่ นะครับ เผื่อใครอยากเสี่ยงโชคนะ อาจารย์บอกว่าเสี่ยงโชคได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ มานะครับ ราศีกุมครับผม
ค่ะชาวราศีกุมค่ะในช่วงของการงานนะคะดังดุจราชินีค่ะ
ว้าว
ราชินีนะคะค่อนข้างที่ว่าคิดอะไรสั่งใครทุกคนยอมทำตามนะแล้วก็เป็นคนที่นุ่มนวลเพราะนั้นตอนนี้ในงานของการประสานงานเจ้าของกิจการหรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างประสานงานได้ดีงานเติบโตดีค่ะ
อืม ครับผม
ถ้าเกิดใช้งานนะคะให้ใช้เพศหญิง
ให้ชายเพศหญิงนะครับ
อ่าใช้เพศหญิงถ้าไม่ใช้เพศหญิงก็คืออาจจะเป็นเพศชายที่เขามีความอ่อนหวานอ่อนโยนหน่อยอ่ามีแม่ยกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ดีค่ะงานขาขึ้นค่ะ
งานขาขึ้นนะครับผม
ค่ะ
การเงินล่ะครับ
การเงินของชาวกุมค่ะยังขึ้นฟังหูไว้หูวันนั้นเวลาทำมีเงินมารายได้เข้ามานะคะให้แบ่ง
ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะใช้ ห้าสิบ อีก ห้าสิบ เก็บไว้
อืม
นะต้องแบ่งอย่างนี้แล้วค่อยๆทยอยเจียดออกมาสมมติอ่ะมีเงินร้อยหนึ่งห้าสิบเอาไว้ใช้นะอีกห้าสิบแล้วก็คือค่อยๆเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆเอามาซื้อถ้าเงินไม่พอค่อยดึงตรงนี้มาใช้
ครับผม ครับ
ต้องเก็บไว้ก่อน
เป็นเงินสำรองนะครับ
ใช่ค่ะอย่าอย่าเพิ่งใช้ทั้งหมดค่ะ
ครับ ความรักครับ
ความรักของชาวราศีกุมค่ะอ่าเวลาเหลือน้อยแสดงว่าในช่วงนี้ชาวราศีกุมนะคะ อาจจะรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยใส่ใจทำไมเหมือนเราความรักเรามันเดินถอยหลังมันหมางเมินจืดจางอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแก้เคล็ดค่ะก็คือจากที่ไม่เคยเจอกันควรนัดเจอกันนะคะ
อืม ครับ
หรือนัดไปเที่ยวกัน
อ๋อ
จะดีส่วนคนโสดเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงนี้นะคะยังเป็นช่วงที่อาจจะ
ครับ
move on กับคนเก่าไม่ได้
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
อ่า มีเวลาร่วมกันนะครับ
ค่ะ
สุขภาพครับ
สุขภาพของชาวกุม สุขภาพชาวกุมนะคะจะเป็นโรคแฝงค่ะคือตอนนี้อาจจะตรวจแล้วยังไม่เจอ เพราะนั้นให้กลับมาดูแลสุขภาพนะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะแพ้แสงนะเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับไพ่ใบนี้เป็นเงินใต้โต๊ะก็คือเขาอาจจะมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเจนให้ระวังเรื่องดวงตาสายตาในช่วงนี้ค่ะก็ทานพวกวิตามิน
อื ม ครับ อ๋อ ครับผม
เอ นะคะช่วยบำรุงสายตาได้นะ
ครับผม โชคลาภครับผม
โชคลาภของชาวกุมค่ะ โชคลาภช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าให้อาจารย์จะบอกว่าถ้าเป็นไพ่ใบนี้อาจารย์ยังไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่
อืม
นะคะ อ่าเป็นไพ่ใบนี้
ไม่ควรเสี่ยงนะครับ
ยังไม่อยากให้เสี่ยงนะ
อืม
ยังไม่อยากให้เสี่ยงเดี๋ยวจะเสียเสียเงินโดยใช้เหตุคือเขาว่าจะคิดเลขเยอะอะค่ะอ่า
ครับ อ่า เห็น เห็นไพ่นี้แล้ว <laughs> แอบ
<laughs>
แอบ แอบมองนะ ตักน้ำชะโลกชะโงกดูเงา
อาจจะแบบสองเลขอะค่ะแบบกำลังชอบสองเลขอยู่อะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม สองเลขสองเลขครับผม อ่าเรามีเลขมงคลมาฝากนะครับ หนึ่งหกศูนย์แปด นะครับผม สำหรับใครที่อดใจไม่ไหว
ค่ะ
อยากเสี่ยงนะ เสี่ยงได้เลยนะ หนึ่งหกศูนย์แปด นะครับ ลองดูเผื่อจะโชคดีนะครับผม ราศีมีน
ราศีมีนด้านการงานค่ะเป็นลูกไก่ในกำมือก็คืออาจจะแบบคล้ายๆความของราศีพฤศจิกเลยอาจารย์ขอเปิดอธิบายเพิ่มเติม
ครับ
นะ ชาวมีนนะคะเขาบอกว่าจะอยู่ในที่ทำงานนะเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีแรงกับใครไม่ค่อยมีพรรคมีพวกอาจจะเหงาเหมือนตัวคนเดียวนะเพราะนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะคะได้ไพ่เสริมจมูกไพ่ใบนี้คือให้เราพยายามเข้าหาคนอื่นเสริมเติมแต่งแล้วก็คือชาวมีนเนี่ยอาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกเหมือนตัวเองแบบรู้สึกแต่งไม่ค่อยแต่งตัวไม่สวยไม่กล้าเข้าหาเพื่อนๆ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะงั้นเขาบอกให้เราเสริมหน่อยเสริมแต่งตัวให้ดูดีอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแต่งหน้าเวลาไปทำงาน
ครับ อ๋อ
อ่ารู้สึกว่าอยากจะมั่นใจกล้าคุยกับคนอื่น
ครับผม อ่ะ ถัดมาการเงินครับผม
การเงินค่ะชาวราศีมีนนะคะการเงินนี้ดีมากเลยค่ะกำลังจะได้งานเสริมนะคะอาจจะมีการขายออนไลน์ทำธุรกิจนะคะผ่านไลน์ค่ะ
อ
ผ่าน ไลน์ Official นะคะหรือว่าเปิดเพจอะไรเพิ่มแต่อันนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มุ่งเน้นไปที่ไลน์เป็นหลักแต่จริงๆก็ครอบคลุมไปจนถึงเรื่องของโซเชียล
ื ม ครับ โซเชียลมีเดีย
ใช่แต่อันนี้ถ้าทำ ไลน์ Official นี่น่าจะปังมากเลย
ครับผม
อ่าค่ะ
อ๋อ ถัดมาครับผม ในเรื่องของความรัก
ความรักค่ะของชาว ชาวมีนนะคะอ่า
ครับผม
เป็นไพ่เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะ เพราะนั้นชาวมีนค่ะในเรื่องของความรักเราอาจจะรู้สึกว่าห่างเหินกันนะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าแฟนเราอาจจะทำงานเยอะหรือตัวเราเองก็ทำงานเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ
แต่เกิดเป็นคนที่มีคู่ครองนะคะ อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นช่วงที่เรา หลงลืมกันน่ะไม่ค่อยใส่ใจกินข้าวไม่ไม่ค่อยกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อื ม ครับ
วิธีแก้เคล็ดค่ะ นัดกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ สักมื้อหนึ่งอ่าเดี๋ยวความสัมพันธ์จะดีขึ้นค่ะ
ครับผม อ่ะ สุขภาพครับ
สุขภาพของชาวมีน โอ้ได้ไพ่กามเทพนะคะ สุขภาพชาวมีนเขาบอกว่าช่วงนี้ค่ะ สุขภาพดีค่ะนะคะ เหมือนมีเทวดาปกปักรักษา
อื
เพราะนั้นเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ
ม
ชาวมีนค่อนข้างสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ ครับผม โชคลาภครับ
โชคลาภของชาวมีน อืมกรีดใจค่ะ อย่าซื้อเลยมันอาจจะออกเลขตัวเดิมที่ชาวมีนเคยคิดว่า
ครับ
ฉันจะซื้อแล้วฉันลืมซื้ออะไรเงี้ย
นั่นไง เลขอะไรที่ลืมไป
<laughs> เออจะรู้สึกเจ็บปวด
อี
อ่า
<laughs> มันจี๊ดตรงนี้
ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ อาจารย์ไม่อยากให้เจ็บใจ
ครับ
นะ ไม่ต้องซื้อ
พักไว้ดีกว่านะครับ
พักไว้ดีกว่า
แต่ใครที่อดใจไม่ไหวก็มีเลขมงคลมาฝากนะครับ เจ็ดสี่ห้าสาม
ค่ะ
นะครับ เจ็ดสี่ห้าสาม ถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ จดไว้ได้เลย